บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดหน่อยค่ะ
ปันฝันขวัญมิ่งตระกูลนะคะ
เกิดวันที่
เกิดสามธันวาสองห้าสี่สาม
เบอร์โทรศัพท์หนูเบอร์อะไรนะ ชีวิตเราแบบว่าทำอะไรก็คือเหมือนแบบถ้าอยากจะสร้างอะไรหรือทำอะไรจากเบอร์โทรศัพท์นี้ ก็คือต้องแลกมาด้วยความทรหดอดทนลำบากลำบนชิบหาย ว่าอย่างนี้แล้วกันถึงจะประสบความสำเร็จ มีเงิน แต่ก็ใช้จ่ายเยอะ ฟุ่มเฟือย ทีนี้วันนี้ ก็จะให้ รหัสใหม่ไป อันนี้เป็นเลขแบบที่ ปันฝันก็ใช้ได้คนเดียวนะ ไม่ใช่คนอื่นใช้ได้นะจ๊ะ เวลาในการเปลี่ยน ยี่สิบสามนาฬิกาวันนี้ ห้าทุ่ม สามสิบหกนาที ให้เราบูชาวิคเนตจะดีมาก บูชาพระแม่อุมาจะดีมากๆ ตำแหน่งการเงินเนาะ พระแม่ลักษมี พระแม่อุมา พระพิฆเนศ เจ้าแม่กวนอิม เจ้าพ่อหลักเมือง ดีมาก อยากการเงินปัง ต้องไหว้พระแม่ลักษมี เวลาไปไหว้พระแม่ลักษมีเนาะ จริงๆพระแม่ลักษมีอะไหว้ที่ไหนก็ได้ แต่ว่าให้เอาดอกบัวแปดดอก พับนะ ดอกบัวชมพูแปดดอก
อือฮึ
พับ เสร็จแล้วเนี่ย มันจะมี ประทีปที่เป็นดวง คือเคยเห็นไฟที่มันเป็นแบบนี้ปะ เทียนที่เป็นกลมๆอ่ะ
เคยเห็น
ใส่ลงไป
อือฮึ
ในดอกบัว สีชมพู แปดอัน ใส่พาน แล้วไปถวายพระแม่ลักษมี
ตอนไปขอพระแม่ลักษมีทุกคนจะไม่ค่อยรู้ว่าวิธีการขอพรพระแม่ลักษมีอ่ะขอยังไง วิธีการที่ถูกต้องคือเห็นไหมเวลาทุกคนไปจะใส่รองเท้าไหว้เทพทุกองค์ไม่มีใครใส่รองเท้า ถอดรองเท้าถือเป็นการให้เกียรติ ถอดรองเท้าแล้วก็ยืนให้ตำแหน่งตัวเองเนี่ยตรงกับพระแม่ลักษมีมากที่สุดคือถ้าสมมติว่าคนมันเยอะนะก็รอหน่อยแล้วก็ไปยืนให้มันอยู่ตรงข้างหน้าเพื่อให้แบบ เราได้รับพลังจากท่านเต็มๆแล้วก็ยกพานขึ้นมาตั้งจิตอธิษฐานคือนะโมสามจบ พระพิฆเนศก่อน ขอพระพิฆเนศก่อนเก้าจบโอมสิกเนเสนะมหาเก้าจบแล้วเขาจะมีบทของพระแม่ลักษมีน่ะเราก็ท่องไปเก้าจบ แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้ดีบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองบ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรว่าไปตอนนี้กำลังทำงานอะไรระบุแบบชัดเจนแล้วก็ขอไปเลยเรื่องหนึ่งสมมติว่าภายในสามเดือนนี้ขอหนูได้งานกี่งานหรือถ้าหนูไม่ได้บอกว่ากี่งานก็บอกจำนวนเงินไปเลยว่าขอหนูได้ยอดเท่านี้ของานเงินต้องบอกชัดเจนว่าอยากได้งานอะไร เงินจำนวนเท่าไหร่ขอได้แค่หนึ่งเรื่องเท่านั้น
อืม
ถ้าจะของานก็งาน เงินก็คือเงิน ความรักก็คือความรัก ไม่ใช่ขอทุกอย่างในรอบเดียวกัน มึงไม่ได้นะ
เท่านี้ มีเท่านี้ เปลี่ยนรหัสแล้วปัง เอามือซ้ายตัดไพ่หนึ่งกอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจชะตาดวงก่อนว่า การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภสภาวะจิตปัจจุบันของน้องปันฝันตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีนะ
ค่ะ
จับไพ่ให้อาจารย์เจ็ดใบ ตอนนี้คือยังไม่มีงานทำ
ยังค่ะ
เพิ่งเรียนจบ
เพิ่งเรียนจบ
สอง สถานะ โสด มีคนคุย หรือ
โสดสนิทมากมาก
เออ โสดสนิทมาก โอเค ใบแรกบอกแบบนี้ว่า เกี่ยวกับเรื่องของงาน จะมีคนมาให้ หยิบยื่นโอกาสอะไรสักอย่างให้เราได้เราได้ทำสิ่งใหม่ๆ ช่วงสามเดือนนี้นะ ตำแหน่งงานตอนนี้รู้สึกว่าอยากทำงานอะไรที่มันสบายๆ รู้สึกไม่กดดัน
อือฮึ
แล้วก็ไม่ชอบทำงานที่มันอยู่ในกรอบ ฉันอยากจะทำอันนี้ อ่ะแล้วถ้าฉันตั้งใจทำอะไร ฉันตั้งใจทำเองไม่ต้องสั่งฉัน ความรักเนาะ อยู่คนเดียวมีทุกอย่างเลย อยู่คนเดียวมีทุกอย่างจริงๆแม่
หนูจำได้ว่าครั้งที่แล้วหนูก็ได้ไพ่นี้
ก็คือมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมไหม ก็ยังอยู่คนเดียวไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ว่ามีแฟนหรืออยู่คนเดียวไหนดีกว่ากัน
ค่ะ
คำถามนี้เป็นคำถามสุดโหด พี่แบบหนูอยากมีแฟนจังเลยค่ะอาจารย์เธอ คือลูกศิษย์ทุกคนที่มาดูดวงคือคำถามยอดฮิตมันจะมีอยู่ไม่กี่คำถาม เธอเชื่อฉัน อันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานดวงคร่าวๆวิธีการไปดูดวงของอาจารย์ก็คืออาจารย์ก็จะดูพื้นฐานดวงคร่าวๆให้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยลูกศิษย์สามารถถามอาจารย์ได้ทีละหนึ่งคำถามนะคะ ก็ลองดูว่า สิ่งที่อยากจะถามเนี่ยมันจะเป็นยังไงหลังจากนี้เนี่ยคุณคุณปันฝันจะมีงานรีวิวเข้ามาบ้างไหมเนี่ยเห็นไหมเธออะมีความคิดอยากจะทำอะไรหรือว่าอยากจะทำคอนเทนต์อะไร อีกหลายอันนะเอาจริงๆอะ
อือฮึ
แต่ว่าเธอไม่กล้าที่จะทำอะมันอยู่ในหัวแต่เธอยังไม่ลงมือทำนึกออกปะคือมันไม่ได้ทำแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหนูไม่ได้คิดอะคือหนูก็คิดไง
อือฮึ
แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น เพราะเราไม่กล้าที่จะทำลองดูสิว่าอีโปรเจกต์ที่เราคิดไว้เนี่ยมันทำให้เธอเนี่ยปังไหม ปังไหมคะ
ตั้งแต่ใบแรก
ปังไหมคะ สร้างความมั่นคงให้กับเธอได้ด้วย ก่อนศรัทธาครูบาอาจารย์ ศรัทธาทุกอย่างจงศรัทธาตัวเอง เธอเป็นคนมีความสามารถ แต่ว่าเธอไม่กล้าที่จะออกมาจากคอมฟอร์ตของตัวเอง วันนี้สิ่งที่ครูบาอาจารย์ให้ได้คือชี้แนวทางให้แล้วว่าเธอทำอันนี้สิแล้วมันดีและมันปังแล้วเธอก็เห็นหน้าไพ่ว่ามันออกมาดีจริงๆ
อือฮึ
คนที่จะตอบได้อะมันไม่ใช่ปันฝันเป็นคนตอบ แต่คนดูจะเป็นคนตอบว่าเธอทำได้ดีจริงๆไหมเธออาจจะเป็นช่างแต่งหน้าก็ได้ใครจะรู้ เป็นช่างแต่งหน้าดีไหมอ่ะดูดิ นั่งอยู่เฉยๆนี่ไม่ต้องคิดเลยนะกูคิดให้หมดทุกคำถามแล้ว เห็นไหมเธอสามารถสอนคนอื่นแต่งหน้าได้มีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกันตัวเราเองเนี่ยเห็นปะสามารถแปลงโฉมจากคนที่แม่งไม่ดีอะมาดีได้ต้องทำยังไงเนี่ยคือโจทย์ที่เธอสามารถทำได้เลย
อือฮึ
อยู่ในวันนี้ ฉันปลุกไฟตัวเธอแล้วเธอพร้อมจะทำหรือยังถ้าพร้อมก็แค่เริ่มอัญเชิญครูบาอาจารย์ทุกสายเลยมาบอกหน่อยว่ามีอะไรอยากจะบอกปันฝันบ้างหยิบมาห้าใบ
อือฮึ
เออมันไม่ถามเรื่องความรักเลยเว้ยเออนี่ไง <laughs> ไม่ถามเรื่องความรักเรื่องนี้ก็ขึ้นมาเลยมันมีคู่นะแต่ยังไม่มาใจเย็น มีคู่มีคู่ ช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของแบบการนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่ามีความเครียดสะสมแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวนบ่อยแล้วทำให้เรามีภาวะความเป็นภูมิแพ้ที่มันกำเริบครูบาอาจารย์ไม่ว่าอะไรหรอกเขาบอกว่าเราเองอ่ะก็มีความคิดเป็นของตัวเองอ่ะดีแล้วสิ่งอะไรก็ตามแต่เราคิดอ่ะมันดีอยู่แล้วที่สำคัญนะให้เชื่อลางสังหรณ์ตัวเอง ช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของตาอะไรอย่างเงี้ยนะที่แบบว่าตาพร่ามัวบ่อยหรือว่าแบบรู้สึกว่าทำงานเยอะใช้ตาเยอะแล้วปวดตาขับรถตอนกลางคืนหรือแบบจ้องคอมนานหรืออะไรเงี้ยตาจะมีปัญหาได้ง่าย ที่สำคัญคือเขาบอกแบบนี้ว่ามีดเนี่ยต้องรับบ่อยๆอันนี้ ให้สองนัยยะนัยยะที่หนึ่งสิ่งใดก็ตามที่มีตัวเองความสามารถทุกอย่างตัวเองเราจงหยิบมาใช้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะพลิกแพลงให้มันเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นให้ได้สองช่วงนี้ทำอะไรอย่าเหม่อลอยระวังของมีคมบาด อ่ะครูบาอาจารย์เตือนแค่นี้ ไม่ยาก เออดูซิว่าสองห้าหกเจ็ดเนี่ยปันฝันจะมีความรักไหมปีนี้มึงยังไม่ต้องมีหรอก เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นคนไม่เปิดใจกับเรื่องนี้นะทำไมวะ ไม่ไม่เอาเลยหรอถ้ามันจะมีเนี่ยมันไม่มีต้นปีกลางปีปลายปลายปีปลายปีสองหกเจ็ดสองหกสองหกเจ็ดต้นสองหกแปดเนี่ยฉันคิดว่ามันต้องมีปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต้นต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปันฝันจะเจอผู้ชายหรือมีแฟนไหม มันไม่เอาจริงๆเว้ยเอางี้นะอยู่คนเดียว กับมีแฟนไหนดีกว่ากัน อยู่คนเดียวลูกอยู่คนเดียวไปก่อนนะ
โอเคค่ะ
แต่เขาบอกแบบนี้ว่าช่วงเนี้ยทำงานอะงานจะปังหมายถึงว่าให้เราอะไปทำคอนเทนต์ใหม่ๆหรือคิดอะไรใหม่ๆจะทำให้เราอะรู้สึกว่าคืออยากบอกแบบนี้ว่าอยากให้ปันฝันได้ทำอะไรที่มันรู้สึกว่าถ้ามีคนหยิบยื่นโอกาสอะไรมาให้หรือว่าได้ทำอะไรที่มันใหม่ๆจงคว้าเอาไว้อย่าทิ้ง
ค่ะ
สุดท้ายแล้วต่อให้เราจะเคยทำหรือไม่เคยทำอย่างน้อยมันก็เป็นประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้น หนูเป็นคนที่มีมีความสามารถเหมือนหนูเป็นเพชรอะ แต่วันนี้หนูเอาดินกลบมันไว้ถ้าวันนี้ หนูไม่เขี่ยดินออกอะคนจะรู้ไหมว่าหนูคือเพชรอยากบอกแบบนี้ว่าอะไรที่เข้ามาคว้ามันไว้ อย่าทิ้งมัน